วันนี้เรามีเมนูขนมหวานที่ดีต่อสุขภาพด้วย Mitr Phol Sugar อร่อยเต็มที่แคลอรี่นิดเดียว กับเมนูขนมโตเกียว สูตรนี้มีแคลอรี่จาก Mitr Phol Sugar อยู่ประมาณ 431.25 แคลอรี่ ต่อขนมโตเกียวทั้งสูตร โดยทั่วไปหากเราปรุงด้วยน้ำตาลปกติ จะมีแคลอรี่จากน้ำตาลอยู่ที่ 862.5 แคลอรี่ เพียงแค่ปรุงด้วย Mitr Phol Sugar แคลอรี่จากน้ำตาลก็ลดลงไปถึง 50% เรามาเริ่มจากทำไส้คัสตาร์ดกันก่อนค่ะ ใส่แป้งข้าวโพด เกลือป่นเสริมไอโอดีน มิตรPhol Sugar นมข้นจืด และไข่ไก่ลงในหม้อตุ๋น คนให้เข้ากันแล้วตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมสุกข้นแล้วปิดไฟ เติมเนยสดชนิดเค็ม คนให้เข้ากัน พักไว้ให้เย็น เตรียมไว้ วิธีทำขนมโตเกียว ใส่แป้งอเนกประสงค์ ผงฟู และเกลือป่นเสริมไอโอดีนลงในภาชนะ เคล้าผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน พักไว้ แล้วใส่ไข่ไก่ Mitr Phol Sugar นมข้นจืด กลิ่นวานิลาชนิดน้ำ และเนยสดชนิดเค็มละลาย ลงในภาชนะ คนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน เติมแป้งที่ผสมไว้ คนจนเข้ากันดี พักแป้งไว้ประมาณ 20 นาที อุ่นกระทะเทฟลอนให้ร้อน ตักแป้งที่ผสมไว้ใส่ลงในกระทะ เกลี่ยแป้งออกให้เป็นแผ่น รอจนแป้งบริเวณด้านบนแห้ง ตักไส้ลงตรงบริเวณใกล้ตัว จากนั้นใช้พายช้อนใต้แป้งที่สุกแล้วม้วนเป็นท่อนค่ะ ยกออกจากกระทะ วางลงในภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อย่าลืมนะคะ Mitr Phol Sugar อร่อยเต็มที่แคลอรี่นิดเดียว